สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกคน วันนี้ติ๊กพามาเข้าป่าอีกแล้วค่ะ ติ๊กมาเลาะดูเห็ดเหลืองค่ะเผื่อมันจะมีเห็ดเหลืองนะคะ ไปค่ะเราไปเข้าป่า ไปหาดูเห็ดเหลืองกันเผื่อได้เห็ดเหลืองนะคะ ไปค่ะ นี่ค่ะ ติ๊กมาเจอเห็ดเหลืองแล้วค่ะ นี่ ดอกกำลังเล็กอยู่เลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดอกเขายังเล็กๆอยู่นะคะ ยังไม่โตเท่าไหร่ค่ะ มาค่ะ มาเก็บเห็ดเหลืองกันค่ะ ดูค่ะ ดอกประมาณนี้เองนะคะ แถวบ้านติ๊ก <laughs> นี่ อยู่ใต้หญ้าก็จะเก็บยากหน่อยนะคะ ดูค่ะ โอ้ ตรงนี้หลายดอกค่ะ มันอยู่ใต้หญ้า ติ๊กเดินไปดูเห็ดผึ้งตรงที่ว่าติ๊กเคยเก็บแล้วค่ะ แต่ว่ามันไม่มีนะคะ เห็ดผึ้งแถวบ้านติ๊กน่าจะ หมดช่วงเขาแล้วค่ะ น่าจะหมดช่วงเขาแล้วเนาะเห็ดผึ้ง จากนี้ก็จะเป็นเห็ดเหลืองที่ว่าอาจจะพอได้เก็บมั่งเนาะ เห็ดเหลืองแล้วก็เห็ดเหลืองขาดำค่ะ เห็ดเหลืองขาดำนะคะ เจอที่ละดอกสองดอกค่ะ <laughs> ไม่ขึ้นเยอะเลยค่ะ ไม่มีเลยค่ะ แถวบ้านติ๊กนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้มีหลายดอกอยู่ค่ะ อยู่ใต้ ไม้นะคะ ติ๊กจะมีปัญญาเก็บเขาไหมเนี่ย โอ้โห ดอกนี้ดอกใหญ่นะคะ พุทโธพุทธัง <laughs> ตั้งแต่เก็บมาเพิ่งจะได้ดอกใหญ่ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะ ได้ดอกไข่แน่เลย เนี่ยอยู่ใต้หญ้าอย่างเงี้ย เก็บยากค่ะ กลัวดอกเขาแตกเนาะ นี่ดูเขาแอบ นะคะ เห็ดเหลืองค่ะ เห็ดเหลืองมัน เห็ดเหลือง เห็ดปู นี่ค่ะ ตรงนี้ได้ดอกสวยหน่อยค่ะ ที่เห็นตรงนี้ นี่ค่ะ ตรงนี้ดอกนึง เก็บ ถ้าเจอเรื่อยๆ เจอบ่อยๆมันแบบนี้มันก็โอเคค่ะ มันก็ดีนะ มันไม่ได้เจอเป็นแบบ หมู่ใหญ่ๆ แต่ว่ามันเจอเรื่อยๆอย่างนี้มันก็พอได้เก็บอยู่ค่ะ จริงๆมันก็อยู่ไม่ไกลกันมากจากที่ติ๊กเก็บเมื่อกี้หรอกค่ะ ที่บริเวณเดียวกันแหละค่ะ มันขึ้นไปทั่วเนาะ โอ้ อันนี้หลายดอก ดูค่ะ โอ้ย ต้องเก็บแบบระวังเลยค่ะ มัน แอบอยู่ใต้โน่นนะ ค่ะ เก็บได้ไม่สวยเท่าไหร่หรอกค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็มีอีก ดอกนึง สองดอก ตรงนี้เนาะ ตรงนี้ก็จะได้ดอกใหญ่นิดนึง เก็บค่ะ โอ้ ได้หลายดอกอยู่ค่ะตรงนี้ แล้วค่อยไปปัดฝุ่นปัดดอก ที่บ้านค่ะ ตอนนี้รีบเก็บ <laughs> มันหนาวด้วยแหละค่ะ วันนี้นะคะ ติ๊กหนาว ดู ขนาดใส่เสื้อผ้ามาอย่างหนาเลยนะคะ ยังหนาว มือก็เย็นเจี๊ยบเลย เจออีกนิดนึงค่ะ พอได้ผสมกันค่ะ <laughs> พอได้แกง หาพอได้แกงนี่แหละค่ะ ไม่มีเลยค่ะ ทางบ้านติ๊ก หายากเลยค่ะ ปีนี้นะคะ ก็จะได้ไปเก็บ ไอ้ลูกแดงเลยค่ะ เรดเบอร์รี่นะคะ มีลูกค้าสั่งเรดเบอร์รี่อีกถังหนึ่ง ติ๊กก็ว่าจะไปหาเก็บให้เขานี่แหละค่ะ ไปเจอดงแล้วค่ะ ไปเจอดงแล้ว ไปเจอที่ที่ว่าน่าจะได้ แต่ตอนนี้เก็บเห็ดเหลืองก่อนค่ะ เห็ดเหลืองก็เจอเรื่อยๆนะคะ สวยเลยค่ะ ดอกนี้นะคะ พี่น้องคะในที่สุด เทวดาก็เห็นใจติ๊กแล้วค่ะ นี่ค่ะ ติ๊กมาเจอเห็ดเหลืองนะคะ ตรงนี้หลายดอกอยู่ค่ะ นี่ นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้หลายดอกอยู่นะคะ โน่นค่ะ เหลืองเหลือง ตรงโน้นก็ใช่ค่ะ เดี๋ยวติ๊กพาไปดูเนาะ เดินดีๆค่ะ เดี๋ยวมันจะเหยียบ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็หลายดอกค่ะนี่ นี่ โอ้ย ในสุดเทวดาก็เห็นใจติ๊กค่ะ นี่ค่ะ พอได้เก็บค่ะ มาค่ะ เก็บเห็ดเหลืองกันค่ะหมานๆแล้วค่ะ เก็บกองเก็บกองก่อนเนาะ แล้วค่อยตัดขา โอ้ยในที่สุดเราก็เจอค่ะ นึกว่าจะไม่ได้เห็ดนะคะวันนี้ นี่ค่ะ เห็ดตัวนี้เอาไปทำ ซอสเห็ดนะคะ กินกับข้าวฝรั่งอาหารฝรั่งอร่อยนะคะ ไปแกงก็ไปผัดกะเพราก็อร่อยค่ะ เห็ดตัวนี้นี่ แฟนติ๊กก็กินเห็ดตัวนี้แหละค่ะ เห็ดตัวนี้แล้วก็เห็ด ดำขาเหลือง ที่ติ๊กไปเก็บกับพี่น้ำวันนั้นนะคะ แฟนติ๊กเขาก็ทาน เขาทานแค่เห็ดสองชนิดนี้แหละค่ะ นอกนั้นเขาก็ไม่ทานนะคะ <laughs> แฟนติ๊ก ดอกอาจจะไม่ใหญ่เนาะ แต่ว่าโอเคค่ะ พอเก็บเล็มๆผสมกัน ก็ได้เยอะอยู่นี่ ค่ะ ยังไม่หมดค่ะ ยังเหลืออีก เอ้ย ติ๊กเก็บกองเก็บกองแล้วติ๊กค่อยตัดขา เดินดีๆค่ะเผื่อเหยียบเห็ดนะคะ เห็ดเขาจะอยู่ใต้หญ้า ดู ดีใจค่ะในที่สุดก็ได้เห็ดนะคะเดินมาสักพักหนึ่งใหญ่ๆแล้วค่ะ ก็ว่าจะกลับบ้านไปว่าจะกลับแล้วนะคะว่าจะกลับไปที่รถไปเอาถังมาเก็บลูกแดงแล้วค่ะเมื่อกี้นะคะ พอ เดินมาดูตรงนี้โอ้ยเห็ดขึ้นจริงๆค่ะ ยังไม่มีคนเข้ามาเก็บนะคะตรงนี้ฟลุกค่ะหมานๆเลยค่ะ เดี๋ยวติ๊กตัดขานะคะ นี่ค่ะเขามีไปเรื่อยเลยนะคะมีไปทั่วเลยค่ะตรงนี้ แต่ว่าดอกเขาอาจจะยังไม่ใหญ่สวยเนาะ นี่ค่ะ โอ้ ตรงนี้ติ๊กก็ยังไม่ทันได้เก็บค่ะโอ้ อย่าโดนเห็ด <laughs> เห็ดจะหัก คลิปเก็บเห็ดก็จะเป็นคลิปยาวหน่อยนะคะเพราะว่า <laughs> ติ๊กเก็บเห็ดช้าค่ะ เก็บเร็วเหมือนคนอื่นไม่เป็นเนาะ ติ๊กก็ค่อยๆเก็บไปนั่นแหละค่ะ อาจจะคลิปยาวหน่อยเนาะ ก็จะพยายามตัดต่อดีๆค่ะ แบบ นี่ ค่ะ แล้วเห็ดตัวนี้เขาก็จะอยู่ใต้หญ้านะคะน้อยที่จะโผล่ขึ้นมา บนหญ้านี้ค่ะ เราก็ต้องค่อยๆแหวกเขาเนี่ยแหละค่ะดูค่ะเมื่อกี้ติ๊กไม่เห็นดอกเล็ก <laughs> เห็ดจ้า เห็ดเหลืองจ้า ดอกงามๆเลยค่ะ นี่ โอ้ยพอได้เก็บอยู่หมองนี้ก็ได้ นี่ มีอีกไหมทางนี้ นี่ค่ะ อยู่ใต้หญ้า ดูเขาอยู่ใต้หญ้านะคะ โอ้ยเละตุ้มเปะหมด โอ้ยมีไปทั่วเลยค่ะ กลุ่มนี้ใหญ่นะคะเนี่ย โอ้ยดูติ๊กเก็บเห็ดค่ะ โอ้ยเห็ดดอกงามๆก็เป็นเห็ดไม่งามค่ะ นี่ค่ะ กลุ่มนี้ได้เยอะเลยนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ ติ๊กขอตัวตัดขาเห็ดก่อนนะคะ นี่ค่ะ ตัดขาเห็ดเร็วๆเลย ฟ้าวแล้วฟ้าวแล้ว ตอนแรกว่าจะไม่ฟ้าวนะคะ ตอนนี้ฟ้าวแล้วค่ะ ฟ้าวแล้วค่ะ <laughs> ฟ้าวจะไปเก็บผลไม้นะคะ ติ๊กไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะคะวันนี้ <laughs> ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาเลยนี่วันนี้ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ก็พยายามเก็บนี่แหละเนาะ ไม่สั่นมากหรอกค่ะ <laughs> เพื่อนเพื่อนพี่ๆบอกแมนบบุ ข่อยต้าไล่แล้ววัดดิ ค่ะ เยอะเลยค่ะ ขอตัวตัดขาเห็ดก่อนนะคะ เจออีก2ดอก นี่เห็ดเหลือง หาก่อนเผื่อมีเพื่อนอีก อุ้ย นี่ค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนเขาอยู่ตรงนี้นะคะ นี่เพื่อนอยู่ตรงนี้ค่ะ หลายดอกเหมือนกันค่ะ นี่ อุ้ย ตรงนู้นก็ใช่ค่ะ เอาเก็บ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  ได้อีกแล้วค่ะ นี่ เพื่อนเขาอยู่ตรงนี้ ดอกเล็ก นี่ ตรงนี้เขาก็มีเพื่อน โอ้ ดอกนี้สวยค่ะ ใหญ่สวย โอ้ ตรงนี้ก็หลายดอกเหมือนกันนะคะนี่ อยู่ใต้หญ้าค่ะ โอ้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ กลุ่มนี้ก็หลายดอกเหมือนกันค่ะ นี่ ติ๊กก็ค่อยๆเดินนะคะ เผื่อเรามองไม่เห็นเนาะ <laughs> โอ้ย ดูกอนี้ค่ะ เอามาได้ทั้งกอไหมนี่ โอ้ <laughs> มันจะแตก หักก่อนค่ะ โอ้ ดู โอ้ แน่นมากค่ะ เก็บค่ะ เก็บ เจอเรื่อยเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ มาแล้วค่ะ ดู โอ้ ได้เยอะแล้วค่ะ นี่ค่ะ เมื่อกี้ติ๊กก็เก็บบริเวณนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็อยู่ตรงนี้นะคะ <laughs> อยู่ไม่ไกลกันค่ะ อยู่บริเวณเดียวกันเลยค่ะ หาค่ะ หาค่ะ บริเวณนี้นะคะ ต้องหาดีๆแล้วค่ะ ตัดขาก่อนค่ะ เจออีกแล้วค่ะ เจออีกแล้วค่ะ <laughs> เมื่อกี้เจออยู่ตรงนั้น3ดอก มาตรงนี้เจออีก 3-4 ดอกค่ะ เก็บค่ะ เก็บ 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 ตายยากค่ะ เขาอยู่ตายาก เก็บค่ะ เก็บ ขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางนะคะ ที่ให้ลูกเจอเห็ดค่ะ นี่ ดอกสวยเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ 4-5 ดอกสวยๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ในตะกร้าของเราก็ได้เห็ดเหลืองเยอะแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ ไปค่ะ ไปหาอีก เผื่อได้เพิ่มกันอีก เจออีกแล้วค่ะ เจออีกแล้วค่ะ นี่ นี่ หลายดอกเลยค่ะ มาเก็บอีกค่ะ เดินอีกก็เจออีกนะคะโอ้ย ดีใจมากเลยค่ะ สีเหลืองฉ่ำเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ติ๊กพามาดูลูกแดงค่ะ นี่ ดกนะคะ ตรงนี้ นี่ค่ะ นี่ ถึงนู่นเลยค่ะ นู่น ดกนะคะ ลูกอาจจะไม่ใหญ่มากแต่ว่าดกค่ะ ไปค่ะ สอยกันค่ะ ติ๊กก็ได้ประมาณนี้แล้วนะคะ เกือบเต็มถังแล้วค่ะ ค่ะ มาค่ะ ติ๊กมาถึงบ้านแล้วค่ะ มาชมผลงานกันค่ะวันนี้นะคะ นี่ ติ๊กได้ลูกแดงมาถังนึง นี่ค่ะ สวยๆเลยค่ะ ลูกแดงวันนี้สวยนะคะ นี่ นี่ค่ะ นี่ ได้ลูกแดงมาถังหนึ่งเนาะ แล้วก็อีกโจกหนึ่งค่ะ มันล้นถังเลยใส่ไม่ได้ <laughs> นี่ค่ะ แล้วก็เห็ดเหลืองค่ะ เห็ดเหลืองของเรา นี่ค่ะ ดอกกำลังสวยๆน่าทานเลยค่ะ นี่ ก็โอเคอยู่ค่ะ หมานอยู่ค่ะวันนี้นะคะ ได้ทั้งเห็ดเหลืองได้ทั้งลูกแดงนะคะ นี่ก็ ขาเห็ดผึ้งหวานนะคะ ได้แต่ขามา <laughs> ค่ะ คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากค่ะ ติ๊กพาไปเดินป่าเหมือนเดิมเนาะ นี่แหละค่ะ วันหยุดก็ไปเดินป่าค่ะ ก็ได้เห็ดมาได้ผลไม้มาให้ลูกค้านะคะ ลูกค้ายังสั่งผลไม้อยู่ ติ๊กก็ไปเก็บให้เขามา นี่ค่ะ นี่ พอเป็นรายได้พิเศษของเราเนาะ นิดๆหน่อยๆก็เอาค่ะ ค่ะ คลิปนี้ยังไงติ๊กก็ขอจบแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคน ขอบคุณ FC ทุกคนนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ติ๊กนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ